สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านนะครับ ฝึกทำโปรแกรมจิตทุกท่านสามารถทำตามผมได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านทำโปรแกรมจิตดึงดูดเงิน 100 ล้านกันนะครับ ทำง่ายๆนะครับทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ เปิดฟังแล้วก็คิดตามที่ผมเล่านะครับ แล้วคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ มีเงิน 100 ล้านได้ ไม่ยากแน่นอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สเต็ปแรกนะครับ ผมอยากให้คุณหาพื้นที่เงียบๆ พื้นที่ที่สงบ พื้นที่ที่คุณรู้สึกสงบ พื้นที่ที่คุณรู้สึกผ่อนคลายนะครับ สเต็ปนี้คุณต้องตั้งจิตสมาธิให้แน่วแน่นะครับ ห้ามวอกแวกเป็นอันขาดนะครับ แล้วให้คุณนะครับ นั่งหรือนอนในที่ที่เงียบสงบเท่าที่จะเงียบได้นะครับ เริ่มหลับตาลงช้าๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วปล่อยให้ทุกความกังวล ทุกความเครียด ถูกปล่อยออกมากับลมหายใจของคุณ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน ให้รู้สึกสบายขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นให้หายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกถึงพลังแห่งความสงบ ที่ไหลเข้าสู่ร่างกาย หายใจออกและปลดปล่อยความตึงเครียดออกไป ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงแสงสีทอง หรือแสงสีขาวที่ค่อยๆแผ่กระจายออกมาจากหัวใจของคุณ แสงนี้ค่อยๆเติมเต็มร่างกายของคุณไปด้วยความสงบและความปลอดภัย หากคุณรู้สึกถึงความเงียบสงบแล้ว และรู้สึกถึงการมีจิตใจสมาธิที่แน่วแน่แล้ว ผมอยากให้คุณเชื่อมต่อกับพลังแห่งความมั่งคั่ง ให้คุณจินตนาการถึงพลังงานสีทองที่ได้ล้อมรอบตัวคุณ พลังงานนี้คือพลังงานแห่งความมั่งคั่ง พลังงานแห่งความเจริญรุ่งเรือง กำลังหมุนวนรอบตัวคุณอย่างช้าๆ หมุนวนรอบตัวคุณอย่างนุ่มนวลและอบอุ่น ผมอยากให้คุณรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับพลังนี้ พลังงานแห่งความมั่งคั่ง กำลังเปิดทางเข้าสู่ชีวิตของคุณ คุณได้รับการสนับสนุนจากจักรวาล ทุกสิ่งที่ดีงามและเงินทองกำลังไหลเข้าสู่ชีวิตของคุณอย่างง่ายดาย ถ้าคุณรู้สึกตามที่ผมพูดแล้วนะครับ ไปขั้นตอนต่อไปเนี่ย ผมอยากให้คุณตั้งใจให้มากๆนะครับ ให้คุณตั้งจิตให้ชัดเจน ตั้งจิตตั้งใจให้ชัดเจนนะครับ ในสิ่งที่คุณอยากดึงดูดแล้วอันนี้คือเราจะดึงดูดเงิน100ล้านนะครับ ให้ตั้งจิตตั้งใจนึกถึงเงิน100ล้าน จากนั้นให้คุณพูดในใจหรือพูดออกมาเลยผมอยากให้พูดตามผมเบาๆนะครับ หรือคิดตามผมก็ได้นะครับ ฉันพร้อมที่จะรับเงิน100ล้านอย่างง่ายดาย เงินที่เข้ามาหาฉันเข้ามาแบบไม่มีข้อจำกัด ฉันดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของฉัน แล้วจินตนาการถึงภาพเงินภาพทอง100ล้านบาท กำลังไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณมองเห็นภาพเงินในบัญชีธนาคารของคุณที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นมาแบบทวีคูณ เงินเพิ่มเข้ามา100ล้านบาท จนถึง100ล้านบาท เพิ่มเรื่อยๆ จนถึง100ล้านบาท ถ้าอยากได้มากกว่า100ล้านบาท ก็คิดไปเรื่อยๆนะครับ หรือบางคนอยากให้ธุรกิจเติบโต ก็คิดถึงธุรกิจในการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าอยากจะทำให้ได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมอยากให้คุณนึกคิดถึงเรื่องเดียวนะครับ นึกถึงเงิน100ล้านนะครับ นึกถึงจินตนาการถึงเงินถึงทอง100ล้านกำลังไหลเข้ามาในบัญชีของคุณเรื่อยๆ เข้ามาเติมเต็มเรื่อยๆ ภาพเงินในบัญชีของคุณมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนถึง100ล้าน คุณกำลังได้รับเงินในทุกทิศทุกทาง นะครับ พอคุณรู้สึกภาพเหมือนที่ผมเล่าไปแล้วนะครับ ผมอยากให้คุณสร้างความรู้สึกความสมหวังนะครับ ให้คุณรู้สึกถึงความสุขที่คุณได้เงินได้ทอง100ล้าน เข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ แล้วให้คุณนึกถึงความรู้สึกเวลาที่คุณได้รับเงิน100ล้าน เวลาที่คุณสามารถทำตามความฝัน เงิน100ล้านนี้สามารถเอาไปทำตามความฝันของคุณได้ อย่างไม่มีข้อจำกัด คุณรู้สึกถึงความอิสระ ความสบายใจ และความสุขที่คุณได้รับจากการมีเงิน100 ล้าน คุณมีความสุขมากๆ คุณรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข และคุณรู้สึกขอบคุณกับเงินที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เงินที่เข้ามา100 ล้าน คุณรู้สึกดีใจมาก จากนั้นผมอยากให้คุณส่งพลังงานบวก ส่งพลังงานดีๆนี้กลับไปสู่จักรวาลนะครับ ให้คุณส่งพลังงานบวกนี้ออกไปสู่จักรวาล วิธีการคือให้คุณจินตนาการนะครับ แล้วก็ตั้งใจของคุณว่าคุณได้ส่งพลังงานดีๆนี้ออกไปให้จักรวาล พลังงานแห่งความมั่งคั่ง ได้แผ่ออกไปสู่ทิศทาง สู่ทุกทิศทุกทาง คุณพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต พูดออกเสียงออกมาหรือคิดตามผมนะครับ ฉันเชื่อมั่นว่าจักรวาลกำลังตอบสนองต่อความตั้งใจของฉัน เงินทองของฉัน100 ล้านกำลังไหลเข้าสู่ชีวิตของฉันได้อย่างง่ายดาย และไม่มีข้อจำกัด จากนั้นให้คุณปิดจบแล้วดึงสติกลับมานะครับ ให้คุณค่อยๆหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง และหายใจออกช้าๆ ให้คุณรู้สึกถึงความสงบและความมั่นคงในร่างกายของคุณ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับ ค่อยๆลืมตาขึ้นมา และรู้สึกให้คุณรู้สึกถึงพลังบวกที่คุณได้ปลุกมันขึ้นมาในตัวของคุณ คุณพร้อมแล้วที่จะดึงดูดเงิน100 ล้าน ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่างไม่มีข้อจำกัด คุณทำตามที่ผมเล่าไปที่ผมพาทำนะครับ ทำซ้ำในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะครับ ถ้าขั้นตอนไหนยังรู้สึกไม่ได้ตามที่ผมบอก ให้ทำซ้ำซ้ำเรื่อยๆ จนรู้สึกเหมือนที่ผมเล่าไป จะช่วยเสริมพลังการดึงดูดเงินเข้ามาให้เร็วขึ้น ให้แรงขึ้น วันไหนคุณรู้สึกเครียด คุณรู้สึกท้อ คุณรู้สึกเหนื่อย ให้คุณลองมาทำโปรแกรมจิตตามที่ผมพาทำไปนี้ทุกวัน วิธีที่จะทำได้ดีที่สุดคือคุณต้องทำจิตใจสมาธิให้แน่วแน่ ทำก่อนนอน และทำตอนตื่นนอน จะทำให้สำเร็จเร็วยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แต่สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ว่า การโปรแกรมจิตท่านต้องเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีหมั่นฝึกสมาธิหมั่นตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับแล้วทำแล้วท่านก็ต้องทำงานต้องขยันหมั่นเพียรนะครับถ้าท้อเมื่อไหร่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกมีอุปสรรคกลับมาโปรแกรมจิตซ้ำๆขอให้ท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐี100 ล้านพันล้านภายใน3วัน7วันที่สำคัญขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ